Z T V.
OMODA and JAECOO ผู้นำนวัตกรรมยานยนต์พลังงานใหม่ระดับพรีเมียม ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย พร้อมประกาศถึงผลตอบรับอันน่าประทับใจของ JAECOO ไฟว์ อี วี ที่สามารถทำยอดจองได้กว่า ห้าพัน คัน ในเดือนสิงหาคม สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวไทยที่มีต่อนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ ครั้งนี้ยังได้เผยวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจ มุ่งเน้น สาม พันธกิจหลักเพื่อตอบสนองตลาดไทย ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ด้านยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มเชอรี่ในระดับโลก ด้านการลงทุนในประเทศไทยได้จัดตั้งโรงงานประกอบพร้อมวางแผนขยายกำลังการผลิตในอนาคต เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ในการพัฒนาเครือข่ายผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ ปัจจุบันมีจำนวน หกสิบ แห่ง และตั้งเป้า เก้าสิบ แห่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควบคู่กับแผนการขยายลายผลิตภัณฑ์ ทั้งยานยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดรุ่นใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภค หนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ยังมีแผนการลงทุนและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า เพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย พร้อมส่งมอบนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยได้อย่างแท้จริงค่ะ